ไปที่กระทรวงคมนาคมกันบ้างนะคะเขามีการเตรียมความพร้อมขนส่งทุกระบบค่ะรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เพื่อส่งประชาชนเดินทางอย่างสะดวกและปลอดภัยค่ะ นายอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดคมนาคมจัดเตรียมระบบขนส่งสาธารณะทั้งทางบกรางน้ำและอากาศค่ะรวมถึงการเชื่อมต่อการเดินทางที่สถานีรถโดยสารท่าเรือและท่าอากาศยานรองรับการเดินทางของประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนรวม 7 วันค่ะสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรคาดการณ์ว่าช่วง 7 วันของสงกรานต์ปีนี้จะมีปริมาณการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะรวม 13.60 ล้านคนเพิ่มขึ้นจากสงกรานต์ปี 65 และคาดการณ์ปริมาณการจราจรขาเข้าและออกกรุงเทพบนทางหลวงสายหลัก 5 เส้นทางในสายเหนืออีสานตะวันออกตะวันตกและใต้รวม 4.60 ล้านคันค่ะดังนั้นเพื่อบริหารการจราจรให้คล่องตัวกระทรวงคมนาคมจึงรณรงค์นะคะขอให้ประชาชนวางแผนการเดินทางล่วงหน้าเลื่อมเวลาการเดินทางในเส้นทางเข้าออกกรุงเทพโดยขอให้กลุ่มเดินทางใกล้นะคะระยะทาง 200-300 กิโลเมตรจากกรุงเทพออกทีหลังและกลับก่อนค่ะและเลี่ยงการเดินทางช่วงที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณการเดินทางสูงช่วงขาออกและขาเข้าในวันที่ 12 และ 16 เมษายน นอกจากนี้นะคะคมนาคมก็ยังบูรณาการกับกระทรวงมหาดไทยดูแลการเดินทางในระดับท้องถิ่นเช่นรณรงค์ให้ชุมชนในพื้นที่ดูแลซึ่งกันและกันเฝ้าระวังจุดตัดถนนกับรถไฟและเน้นย้ำให้ระบบขนส่งสาธารณะยังต้องป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนายอธิรัฐบอกด้วยนะคะว่าหน่วยงานในสังกัดคมนาคมร่วมกันให้บริการฟรีในช่วงสงกรานต์ปีนี้เช่นยกเว้นจัดเก็บค่าธรรมเนียมมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 และหมายเลข 9 เป็นเวลา 7 วันตั้งแต่ 12-18 เมษายนยกเว้นค่าธรรมเนียมทางพิเศษศรีรัตน์อุดรรัตยาและเฉลิมมหานคร 3 วันค่ะคือ 13-15 เมษายนค่ะ